นิยายเสียง วิวาห์มิปรารถนา ประพันธ์โดย YaiFun คำโปรย ชีวิตที่เคยสดใส ราวกับเทพนิยายของแพรไหม ต้องพังทลายลงในชั่วข้ามคืน เมื่อธุรกิจของบิดาเผชิญวิกฤตหนักหน่วง และทางรอดเดียว คือการแต่งงานกับคราม ชายผู้เย็นชา และประกาศอย่างชัดเจนว่า เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงขัดดอก
พ่อ แพรไหมเอ่ยเสียงสั่น หัวใจหล่นวูบ ถ้อยคำนั้นเหมือนคมมีดกรีดกลางหัวใจคราม เขาหันขวับไปมองภรรยาของตนทันที ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ ไม่ ผมไม่ยอม ครามพุ่งเข้ามาคว้ามือแพรไหมไว้แน่น ดวงตาคมสั่นระรัว เผยให้เห็นความเจ็บปวดที่ไม่เคยยอมให้ใครเห็นมาก่อน ในเมื่อคุณกับลูกสาวผมแต่งงานเพราะสัญญาใช้หนี้ ตอนนี้ความจริงกระจ่างหมดแล้ว ผมไม่ได้เป็นหนี้ใคร ดังนั้นงานแต่งครั้งนี้ก็เป็นโมฆะ สองครอบครัวไม่ข้องเกี่ยวกันอีก แพรไหม อย่าไปนะ ได้โปรด อยู่กับฉันที่นี่ ครามรู้สึกเหมือนอะไรจุกอยู่ที่ลำคอ จับมือภรรยาไว้แน่นราวกับว่า หากปล่อยมือ เธอจะหายไปจากชีวิตเขาในพริบตา แพรไหมน้ำตาเอ่อขอบตา เธอหันมามองเขา หัวใจของเธอก็แทบแตกสลายเช่นกัน คุณคราม พ่อของคุณทำกับครอบครัวของฉันขนาดนี้ ฉัน ฉันคงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว ทรงผลก้าวเข้ามาแทรกกลาง เอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดว่า คุณคราม กรุณาปล่อยมือลูกสาวผม เขาจงใจใช้คำพูดห่างเหิน ครามเงยหน้ามองพ่อตา มีคำพูดมากมายที่เขาอยากจะเอ่ย แต่มันติดอยู่ที่ลำคอ อีกทั้งพ่อของเขายังทำลายครอบครัวของแพรไหมจริงๆ เขาที่เป็นสามีก็เคยทำลายจิตใจเธอ จะมีสิทธิ์อะไรไปรั้งเธอเอาไว้ ส่งผลเห็นว่าชายหนุ่มยังไม่ยอมปล่อยมือจากลูกสาวตน เขาจึงย้ำอีกครั้ง ปล่อย คำเดียวสั้นห้วนแต่เด็ดขาด นิ้วมือของครามสั่นสะท้าน เขาจับมือแพรไหมไว้ สุดท้ายก็จำใจคลายออกอย่างช้าๆ ดวงตาแดงก่ำมองตามร่างหญิงสาวที่ก้าวถอยหลังไปยืนข้างพ่อ แพรไหมไม่กล้าสบตาสามี ริมฝีปากสั่นไหว น้ำตาหลั่งริน เธอหันหลังแล้วเดินจากไปอย่างเชื่องช้า ทุกวินาทีที่เงาร่างของภรรยาเดินห่างออกไป ราวกับมีดกรีดลงกลางหัวใจคราม เมื่อรถของทรงพลแล่นออกจากบ้านแล้ว ศักดายังไม่ทันได้หายใจโล่งคอ คุณหญิงรังรองก็หันขวับมามองสามีด้วยแววตาวาวโรจน์ คุณศักดา เสียงทรงอำนาจนั้นดังจนคนใช้แถวนั้นถึงกับก้มหน้าหลบ ฝ่ามือของคุณหญิงคว้าหมับจับหูสามี บิดแล้วดึงลากขึ้นบันไดไปยังห้องนอนชั้นสอง โดยไม่สนใจว่าเขาจะร้องโอโดยแค่ไหน โอ้ย โอ้ย คุณหญิง เบาๆหน่อยสิ เจ็บนะ ศักดาหน้าเก ร่างสูงใหญ่เดินตัวเอียงตามแรงบิดหูของเมียอย่างสิ้นท่า เจ็บก็ดี จะได้จำ ขึ้นไปคุยกับฉันบนห้อง เมื่อขึ้นมาถึงบนห้องนอนซึ่งเป็นที่ส่วนตัวแล้วเธอจึงยอมปล่อยมือจากหูสามี ก่อนจะเท้าเอวมองเขาด้วยสายตาลุกเป็นไฟ หน่อย มีฉันเป็นเมียอยู่ทั้งคน ยังคิดถึงผู้หญิงอื่นตลอดเวลา ศักดากลืนน้ำลายเอื้อกลงคอ เอ่ยเสียงอ่อนลงราวกับลูกแมว โถคุณหญิง ใจเย็นก่อน ฟังผมอธิบายก่อนสิ ผมไม่ได้รักไพลินแล้วนะ เลิกรักไปตั้งแต่เธอแต่งงานกับไอ้ทรงพลแล้ว ไม่รักแล้ว แล้วที่ทำลับหลังฉันล่ะ วางแผนเล่นงานทรงพลก็เพราะผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่หรอ รังรองตะขอก ดวงตาเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ศักดาหน้าซีดเผือด ถอนหายใจแรงเหมือนคนจนตรอก คุณหญิง ที่ผมทำเพราะอยากแก้แค้นเท่านั้น ไม่มีเรื่องความรักหลงเหลืออยู่เลยตั้งแต่เจอใบหน้าสวยๆของเมียเนี่ย เขาพยายามออดอ้อนภรรยา เผื่อว่าความโกรธจะได้เบาบางลงบ้าง คุณหญิงรังรองเชิดหน้าสูง ตวัดตามองเขาอย่างสมเพช หน่อย สิ้นคิด เพราะความแค้นของคุณคนเดียว นอกจากจะทำร้ายครอบครัวคนอื่นแล้ว ยังทำให้ลูกชายของเราต้องเจ็บปวด คุณไม่เห็นหรือไง ดวงตาของเธอยังลุกโชนด้วยความโกรธปนผิดหวัง ผมผิดไปแล้วคุณหญิง ไปสำนึกผิดในคุกซะ ข้าวแดงในนั้นคงจะทำให้คุณสำนึกผิดได้จริงๆ เอ่ยจบคุณหญิงรังรองก็สะบัดหน้าเดินจากไป ปล่อยให้ศักดาเข่าทรุดลงบนเตียงยอมรับชะตากรรม เพราะรู้ว่าต่อให้เถียงก็ไม่มีทางชนะเมียได้ สุดท้ายก็ได้แต่ก้มหน้ารับความจริง ณ บ้านของทรงพล คืนแรกที่กลับมานอนที่บ้านตนเอง แพรไหมนอนไม่หลับ ยังคงนั่งน้ำตาไหลอาบแก้มเงียบๆ ทั้งที่พยายามบอกตัวเองว่าการแต่งงานของเธอกับครามเป็นเพียงเกมธุรกิจ เมื่อทุกอย่างจบก็ควรตัดใจ แต่ทำไมหัวใจกลับคิดถึงแต่เขา หรือว่า เราจะรักเขาเขาแล้วจริงๆ แพรไหมส่ายหน้า ฝืนยิ้มทั้งน้ำตา ไม่หรอก กับพี่ชนิน เรารักกันตั้งหลายปี ยังตัดได้ กับครามก็แค่ความรู้สึกชั่ววูบ แม้จะบอกตัวเองแบบนั้น แต่น้ำตายังคงร่วงลงมาไม่หยุด เสียงสะอื้นเบาๆสะท้อนในห้อง ราวกับเสียงหัวใจที่กำลังแตกสลาย ในขณะเดียวกัน ณ ห้องนอนของคราม ครามนั่งอยู่บนเตียง สายตาจับจ้องไปที่หมอนข้างฝั่งซ้ายที่ว่างเปล่า ความเงียบนี้บีบหัวใจจนแทบหายใจไม่ออก กลิ่นหอมของภรรยายังอบอวลอยู่ไม่จางหาย เขาเพิ่งเข้าใจตอนนี้เองว่า ความรู้สึกที่มีต่อแพรไหม ไม่เหมือนกับตอนที่เขารักชลิดาเลยสักนิด สำหรับเขาชลิดาเหมือนของเล่นชิ้นงาม ความเจ็บปวดเกิดจากการถูกแย่งของรักไป แต่ไม่ได้ลึกซึ้งถึงก้นบึ้งหัวใจ ทว่ากับแพรไหม หญิงสาวอ่อนโยนแต่เด็ดเดี่ยวคนนั้น เธอไม่ใช่เพียงภรรยาที่พ่อแม่ยัดเยียดมา กลับเป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เขาไม่อาจตัดขาดได้ ความผูกพันเพิ่มขึ้นทุกวันที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ค่อยๆถักทอเป็นความรักแท้จริงที่มั่นคง ไม่ใช่เพียงความหลงไหลชั่ววูบ ครามยกมือกุมขมับ เสียงทุ้มพร่าเอ่ยออกมาเบาๆว่า แพรไหม ฉันรักเธอ หากไม่มีเธอ ก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตที่เหลือกับใครอีก เสียงสุดท้ายขาดหายไปพร้อมกับเสียงสะอื้น ชายหนุ่มที่ก้มหน้าฟุบกับหมอน ให้น้ำตาไหลรินออกมาเงียบๆ บ่ายวันต่อมา เสียงล้อรถหรูแล่นเข้ามาในลานกว้างหน้าคฤหาสน์พิรมทรัพย์ไพศาล เมื่อรถจอดนิ่งตรงหน้าประตู คุณหญิงรังรองก็ก้าวลงจากรถด้วยสีหน้าอิดโรย ร่างสง่าในชุดเรียบหรูดูอ่อนแรง ขณะที่เธอทิ้งตัวลงบนโซฟา ก็ยกมือเรียวยกขึ้นลูบขมับราวกับต้องการขับไล่ความหนักอึ้งทั้งหมดออกไป วันนี้เธอพาตัวศักดาไปที่สถานีตำรวจด้วยมือตนเอง เพื่อให้ทรงพลจัดการดำเนินคดีตามกฎหมาย ทั้งเรื่องปลอมเอกสารและฉ้อโกงบริษัทของทรงพล บรรยากาศภายในคฤหาสน์ที่เคยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างอบอุ่น บัดนี้เงียบเหงาไปถนัดตา ครามก้าวลงมาจากชั้นสอง เห็นสีหน้าแม่ก็รีบเข้ามาหา ดวงตาคมฉายความห่วงใยที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นบ่อยนัก คุณหญิงรังรองเงยหน้ามองลูกชาย เธอยิ้มออกมาอย่างเหนื่อยล้า เหนื่อยกายไม่เท่าไหร่ แต่แม่เหนื่อยใจเหลือเกินคราม ใช่ว่าแม่จะไม่ปวดใจที่ต้องบังคับให้พ่อของลูกไปเข้าคุก แต่แม่ต้องทำเพราะมันคือความถูกต้อง มันถึงเวลาแล้วที่พ่อของลูกต้องเลิกทำอะไรด้วยความแค้นโง่ๆ ครามเม้มปากแน่น ดวงตาเศร้าหมอง ก่อนจะเอ่ยสิ่งที่อยู่ในใจมาตลอดคืน คุณหญิงครับ ผมรักแพรไหมจริงๆ ผมตัดสินใจแล้วว่าจะไปตามง้อเธอกลับมาเป็นภรรยาของผมให้ได้ ในที่สุดลูกแม่ก็คิดได้สักที เสียงของเธออ่อนโยนกว่าที่เคย น้ำตาเรื้อนขึ้นโดยไม่รู้ตัว แพรไหมเป็นเด็กดีมาก แม่เห็นความจริงใจของเธอมาตลอด ถ้าเธอกลับมา แม่มั่นใจว่าเธอจะเป็นภรรยาที่ดีที่สุดของลูก ครามน้ำเสียงสั่นพร่า ผมจะไม่ยอมเสียเธอไปอีกแล้วครับแม่ คุณหญิงรังรองยิ้มบาง ลูบม้ามือลูกชายอย่างปลอบประโลม ดีแล้วลูกรัก แม่เชื่อในตัวลูก เธอนิ่งไปสักพักก่อนเอ่ยต่อไปว่า จากบ้านที่เคยอยู่กันพร้อมหน้า วันนี้ไม่เหลือใครเลย ดวงตาของเธอทอดมองออกไปนอกหน้าต่าง สายลมยามบ่ายพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ แม่ตั้งใจจะไปปฏิบัติธรรมกับเพื่อนที่ต่างจังหวัดสักสามเดือน เผื่อใจจะสงบลงจากเรื่องวุ่นวายทั้งหมด ครามพยักหน้ารับรู้ พร้อมกับบอกให้แม่สบายใจว่า แม่ไม่ต้องห่วงบ้านหรือเรื่องงานในบริษัทนะครับ ผมจะดูแลทุกอย่างให้เอง คุณหญิงรังรองยิ้มให้ลูกชาย ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อฮึดให้สู้ชีวิตใหม่
ณบ้านทรงพล นับตั้งแต่บริษัทของทรงพลล้มละลาย ของใช้ฟุ่มเฟือยหลายอย่างถูกเก็บออกไป เหลือไว้เพียงความเรียบง่าย ตอนนี้ทั้งบ้านมีเพียงแม่บ้านวัยกลางคนหนึ่งคนช่วยงาน ส่วนเรื่องอาหารและความเรียบร้อยอื่นๆ แพรไหมอาสารับผิดชอบเองทั้งหมด กลิ่นแกงจืดหอมกรุ่นลอยคลุ้งอยู่ในครัว หญิงสาวในผ้ากันเปื้อนเก่าๆกำลังชิมรสแกง เมื่อปรุงอาหารมื้อเย็นเสร็จ พ่อของเธอกลับบ้านมาพอดี ทรงพลเดินเข้าบ้าน แพรไหมรีบยกน้ำเย็นมาให้พลางถาม วันนี้พ่อดูอารมณ์ดีจังเลยค่ะ งานที่บริษัทเป็นยังไงบ้างคะ เธอสังเกตสีหน้าของบิดาที่เคยหม่นหมอง ช่วงนี้ดูสดใสขึ้นเรื่อยๆ ทรงพลยิ้มอ่อน ใบหน้าเปื้อนความหวัง ดีขึ้นมากแล้วลูก พ่อโชคดีเหลือเกินที่ได้ผู้ช่วยฝีมือดีมาร่วมงาน เขาช่วยฟื้นฟูบริษัทจนลูกค้าหลายรายกลับมาเชื่อมั่น และเซ็นสัญญากับเราอีกครั้ง แพรไหมฟังแล้วก็พลอยดีใจไปด้วย แต่ก็อดรู้สึกแปลกใจไม่ได้ ผู้ช่วยคนนั้นเป็นใครหรอคะ ทำไมถึงเก่งขนาดนี้ ทรงพลหัวเราะเบาๆ เอาไว้เจอเองก็จะรู้ พ่ออยากตอบแทนเขา เลยคิดจะเชิญมาทานข้าวที่บ้าน บางทีคงต้องปรึกษางานกันถึงดึกด้วย อาจให้เขาค้างที่นี่ไปเลย หญิงสาวชะงักเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นความตั้งใจจริงของพ่อก็ตอบตกลงโดยไม่คิดจะขัดใจ ได้ค่ะ แล้วพ่อจะชวนเขามาทานข้าววันไหนคะ แพรจะเตรียมมื้อเย็นไว้ให้เป็นพิเศษเลยค่ะ คงจะเป็นวันพรุ่งนี้ ศุกร์สิ้นเดือนพอดี ค่ะพ่อ เย็นวันต่อมา กลิ่นอาหารที่แพรไหมเพิ่งจัดเตรียมลอยคลุ้งไปทั่วบ้าน เสียงช้อนกระทบจานดังเบาๆ ในขณะที่เธอกำลังวางถ้วยจานลงบนโต๊ะอาหาร เพื่อเตรียมมื้อพิเศษ จากนั้นบานประตูบ้านถูกผลักเปิดออก ทรงพลเดินเข้ามาพร้อมร่างสูงในสูทเข้ม ผู้ช่วยที่เขาเอ่ยชมไม่ขาดปากตลอดหลายวันมานี้ แพร พ่อมาแล้วลูก น้ำเสียงของพ่อเต็มไปด้วยความยินดี แพรไหมก้าวออกมาจากห้องอาหารด้วยรอยยิ้ม ทว่ารอยยิ้มนั้นก็แข็งค้างไปทันทีที่เห็นใบหน้าของชายหนุ่มตรงหน้า คราม หัวใจเธอเต้นกระหน่ำทั้งด้วยความดีใจ แววตาสั่นไหวอย่างควบคุมไม่อยู่ แต่ก็โมโหที่เขาทำอะไรไม่บอกเธอ ผู้ชายคนนั้นคือผู้ช่วยที่คุณพ่อบอกแพรเหรอคะ ใช่แล้วแพร ครามเขาอาสามาช่วยฟื้นฟูบริษัทให้เรา เพราะอยากทำดีเพื่อชดเชยความผิดที่พ่อเขาเคยก่อไว้ คุณพ่อเชื่อใจเขาได้ยังไงคะ เขาเป็นลูกชายของคุณศักดาที่ทำให้บริษัทเราล้มไม่เป็นท่าอย่างทุกวันนี้ อีกทั้งคนระดับประธานบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเขา มีหรือจะยอมมาช่วยบริษัทเล็กๆของเราฟรีๆโดยไม่หวังผลอะไร แพรไหมเอ่ยด้วยน้ำเสียงประชดประชัน ครามมองภรรยาด้วยแววตาที่เศร้า เอ่ยเสียงเบาว่า ผมไม่ใช่คนนอกเสียหน่อยแพรไหม ผมเป็นสามีคุณ น้ำเสียงหนักแน่น ดวงตาจับจ้องเพียงหญิงสาวตรงหน้า แพรไหมชะงัก หัวใจอ่อนยวบ แต่ก็ยังฝืนแสร้งทำใจแข็ง กลบเกลื่อนความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ทรงพลมองลูกสาวกับลูกเขยสลับกัน ก่อนจะรีบกู้บรรยากาศตึงเครียดด้วยรอยยิ้มอบอุ่น พ่อหิวแล้วไปทานข้าวด้วยกันดีกว่านะ เขาดันหลังลูกสาวให้เข้าไป แล้วหันไปชวนลูกเขย มาคราม มาทำงานมาเหนื่อยๆมากินข้าวให้อิ่มท้องดีกว่า ครับพ่อ ครามเรียกทรงพลว่าพ่ออย่างเต็มปากเต็มคำ แล้วแอบหันไปยิ้มให้ภรรยาที่ยังคงมองค้อนเขาประหลับประเหลือก บนโต๊ะไม้เก่าที่ถูกใช้งานมานาน มีเพียงกับข้าวง่ายๆไม่กี่อย่าง ต้มจืดหมูสับ ไข่เจียวหอมฟู และผัดผักที่แพรไหมลงมือทำเองทั้งหมด กลิ่นหอมอบอวมทั่วห้องเล็กๆ ครามใช้ช้อนตักไข่เจียวเข้าปาก เคี้ยวช้าๆ ก่อนจะยกยิ้มกว้างอย่างที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นนัก อาหารอร่อยทุกอย่างเลยครับ ผมขอมาทานทุกวันได้ไหมครับ ทรงพลหัวเราะเบาๆ ดวงตาเปี่ยมไปด้วยความเอ็นดู ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาให้ลำบากหรอกคราม ถ้าอยากกินฝีมือแพรไหมทุกวันก็มาอยู่ที่นี่เลยสิ แพรไหมที่นั่งอยู่ข้างๆถึงกับชะงัก มือที่ถือช้อนค้างกลางอากาศ เธอเอ่ยประชดว่า บ้านเราเล็กยังกับรูหนู คุณชายที่เคยอยู่คฤหาสน์ใหญ่โตหรูหราแบบนั้นจะมาอยู่ได้หรอคะ ครามหันไปมองภรรยาตรงๆ ดวงตาคมเข้มฉายความจริงจังที่ทำให้หัวใจหญิงสาวเต้นแรง เมียอยู่ที่ไหน ผมก็อยู่ที่นั่นได้ทั้งนั้น เพียงประโยคเดียวก็ทำให้แก้มแพรไหมร้อนเผาเธอรีบวางช้อนลง หนูอิ่มแล้วค่ะพ่อ เอ่ยจบก็จะรีบลุกขึ้นจากโต๊ะอาหาร ก้าวฉับๆออกจากห้องอาหารโดยไม่หันกลับมามอง ครามมองตามร่างหญิงสาวที่ปลีกตัวไป รอยยิ้มบางปรากฏบนริมฝีปาก แววตาเต็มไปด้วยความเอ็นดูปนขบขัน คุณพ่อครับ ผมขออนุญาตไปง้อเมียก่อนนะครับ ไปสิ ถ้าง้อไม่ได้ คืนนี้ก็นอนนอกบ้านนั่นแหละนะ ทรงพลเอ่ยทีเล่นทีจริง แอบอมยิ้มเมื่อเห็นชัดแล้วว่าทั้งคู่มีใจกันจริงๆ แม้ว่าในครั้งแรกจะเป็นการบังคับให้แต่งงานโดยฝืนใจ แพรไหมเดินฉับๆเข้ามาในครัวด้วยความเขินอาย เธอหยุดยืนอยู่หน้าซิงค์น้ำ สูดลมหายใจแรงๆ พยายามข่มใจไม่ให้คิดถึงคำพูดเมื่อครู่ เมียอยู่ที่ไหนผมก็อยู่ที่นั่นได้ทั้งนั้น ยังไม่ทันด้วยสงบอารมณ์ เสียงฝีเท้าหนักแน่นก็ดังขึ้นตามหลัง ก่อนที่ร่างสูงของครามจะโผล่มาในครัว ตามมาทำไม หญิงสาวหันไปตวาด แววตาดุแต่แก้มแดงจัด ครามยกยิ้มกรุ่มกริ่ม เอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนอ้อน ให้พี่อยู่ด้วยนะแพร แพรไหมเชิดหน้าขึ้น นึกถึงตอนที่เธอไปอยู่บ้านเขาครั้งแรกยิ่งหงุดหงิด เพราะเขาดูถูกเธอว่าเป็นแค่หญิงขัดดอก จึงขึ้นเสียงแข็งใส่เขา ขอโทษนะคะ บ้านฉันไม่ใช่สถานสงเคราะห์คนไร้บ้าน ที่คุณจะมาอยู่มากินโดยไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ครามหัวเราะในลำคอ ก้าวเข้ามาใกล้พลางเอ่ยเสียงเรียบ พี่ไม่คิดจะกินฟรีอยู่ฟรีนะ พี่ยินดีจะจ่ายค่าอาหารกับค่าที่พักให้คำตอบนั้นทำให้แพรไหมชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะรีบตีหน้านิ่ง ฮึดีค่ะ งั้นค่าอาหารกับค่าที่พัก รวมกันก็เดือนละสามหมื่นจ่ายมาเลยค่ะ ครามยกมือถือขึ้นมา กดเข้าแอปพลิเคชันธนาคารอย่างคล่องแคล่ว ดวงใจเธอเต้นแรงอย่างห้ามไม่อยู่ ว่าไงครับ เลขบัญชี เสียงทุ้มเอ่ยเรียบ แต่สายตาที่มองมานั้นจริงจังจนแพรไหมทำอะไรไม่ถูก เธอเม้มปากแน่นก่อนจะบอกเลขบัญชีออกมาอย่างเสียไม่ได้ ครามพิมพ์ตัวเลขลงในหน้าจออย่างไม่รีบร้อน ติ้ง เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากโทรศัพท์ในมือแพรไหม หญิงสาวก้มลงดู แล้วก็ต้องตาโตด้วยความตกใจ เมื่อเห็นข้อความโอนเงินเข้า ไม่ใช่แค่สามหมื่นแต่เป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้าน เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาตาโตด้วยความตกใจ คุณบ้าไปแล้วหรือคะ ฉันบอกแค่สามหมื่นคุณโอนมาให้ฉันตั้งหนึ่งล้านบาททำไม ครามวางมือถือบนโต๊ะอย่างใจเย็น ดวงตาคมสบตาเธออย่างลึกซึ้ง นี่ไม่ใช่ค่าอาหารหรือค่าที่พักหรอกนะ แต่มันคือเงินเดือนของพี่ หญิงสาวขมวดคิ้วแน่น เงินเดือนของคุณ แล้วทำไมคุณต้องโอนให้ฉัน ครามก้าวเข้ามาใกล้ทีละนิดจนหญิงสาวถอยหลังจนชิดเคาน์เตอร์ครัว ร่างสูงโน้มตัวลง เสียงทุ้มกระซิบใกล้ใบหูจนลมหายใจอุ่นรินผ่านแก้มเนียน เพราะพี่เป็นสามีของแพร สามีที่ดีย่อมต้องโอนเงินเดือนทั้งหมดให้ภรรยา หัวใจแพรไหมเต้นแรงจนแทบทะลุอก แก้มแดงจัดทั้งเขินทั้งดีใจ แต่ก็ยังฝืนใจพูดกลบเกลื่อน หันหน้าหนีไปอีกทาง บ้า ขี้ตู่ ใครเป็นเมียคุณกันเล่า ครามหัวเราะเบาๆ ยื่นแขนโอบรัดเอวบางเข้ามาแนบอกอย่างอ่อนโยน แต่แฝงความแน่วแน่ ไม่เจอกันแค่ไม่กี่วัน ลืมสามีไปแล้วหรอ
แพรไหมสะดุ้ง รีบหันกลับมาเพื่อโต้เถียง ใครลืม อึก ไม่ทันได้เอ่ยจบ ริมฝีปากอุ่นของครามก็ทาบทับลงมาทันที เป็นจุมพิตที่เต็มไปด้วยความคิดถึง และความรักที่ไม่อาจเก็บเอาไว้ในใจได้แล้ว หญิงสาวเบิกตากว้าง แต่สุดท้ายก็หลับตาลง ยอมปล่อยหัวใจให้ล่องลอยไปกับสัมผัสหวานล้ำ ริมฝีปากที่แนบชิดกันค่อยๆผละออกช้าๆ ท่ามกลางลมหายใจที่ถี่กระชั้น แพรไหมยกมือดันแผงอกกว้างของเขาเล็กน้อย แก้มแดงซ่านจนร้อนเผา ครามสบตาเธอ น้ำเสียงจริงจัง จนหัวใจหญิงสาวเต้นไม่เป็นจังหวะ แพร พี่รักเธอ รักหมดหัวใจ และไม่อยากให้เธอเดินจากไปอีก แพรไหมนิ่งอึ้ง น้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้งเรียกเขาอย่างที่เคย พี่คราม แววตาของครามวูบไหวเมื่อได้ยินเธอเรียกพี่อย่างสนิทสนมอีกครั้ง พี่สัญญา ต่อจากนี้ พี่จะเป็นสามีที่ดูแลและปกป้องเธอด้วยชีวิต เรากลับมาเป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิมเถอะนะ แพรไหมเขย่งปลายเท้า แล้วยื่นหน้าเข้าไปจูบเขาอย่างแผ่วเบาแทนคำตอบ แพรรักพี่นะคะ เขายิ้มกว้างที่สุดตั้งแต่เกิดมา ดึงร่างบางเข้ามากอดแน่นจนเธอแทบจมหายไปในอ้อมแขน แขนแกร่งโอบรัดราวกับจะไม่ยอมปล่อยให้ห่างกันอีกแม้เพียงเสี้ยววินาที แพรไหมซบหน้าลงกับอก ยิ้มทั้งที่หัวใจเต้นแรงไม่หยุด รักแท้ไม่ที่เรื่องของโชคชะตาที่ถูกกำหนดมาเท่านั้น แต่คือการเลือกที่จะอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าจะยามสุขหรือทุกข์ จบบริบูรณ์ บทส่งท้าย คืนนั้นทุกคนต่างแยกย้ายไปพักผ่อน หลังจากที่เห็นภาพแพรไหมกับครามปรับความเข้าใจกันได้ ทรงพลก็ถอนหายใจยาวโล่งอก ความกังวลทั้งหลายเหมือนถูกยกออกจากบ่า ในที่สุด ลูกสาวของฉันก็มีความสุขสักที เขาพึมพำกับตัวเอง พลางปิดไฟหัวเตียง ตั้งใจจะนอนหลับเต็มตาเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน แต่ไม่ทันไร กึกกึกกึก เอียด อาร์ต เอียด เอียด อาร์ต เอียด เสียงขาเตียงกระแทกพื้นไม้ดังลอดลงมาจากห้องชั้นบนตรงกับห้องเขาเป๊ะ ทรงพลสะดุ้งเฮือก ตาโต เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น พอฟังดูดีๆ ถึงรู้ตัวว่าเป็นเสียงที่ดังมาจากห้องนอนของลูกสาว ที่กำลังทำเรื่องธรรมดาของคู่สามีภรรยา สีหน้าพ่อผู้เคร่งขรึมก็แดงเถือก เขารีบคว้าหมอนมากดแน่นหูตัวเอง เบาๆกันหน่อย พรุ่งนี้ยังต้องตื่นไปทำงาน ไม่นานเสียงก็สงบลง ทรงพลถอนหายใจโล่งอกอีกครั้ง หลับตาพร้อมจะเข้าสู่ห้วงฝัน แต่แล้ว กึกกึกกึก เอียด อาร์ต เอียด เอียด อาร์ต เอียด คราวนี้แรงกว่าเดิมอีก จนโคมไฟข้างเตียงสั่นระริก ทรงพลผุดลุกขึ้นนั่งแทบจะตะโกน โถ่เอ้ย ไอ้ลูกเขย มึงเล่นกันเบาๆหน่อย แม้พยายามกลั้นใจนอนต่อแต่ทั้งคืน ก็มีเสียงกุกกักเอียดอาร์ตแว่วลงมาเป็นระยะระยะ ราวกับบทเพลงที่เปิดวนไม่หยุด จนรุ่งสาง ทรงพลนั่งหัวฟูใต้ตาคล้ำเหมือนหมีแพนด้า เพราะลูกเขยพลังม้าที่จัดหนักกับลูกสาวเขาทั้งคืน จนเขาไม่ได้นอน อยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเว้ย รีบหาคนมานอนกอดแก้เหงาบ้าง คนไม่มีเมียนี่มันทรมานจริงๆ ทรงพลพึมพำอย่างหงุดหงิด แต่ก็อดยิ้มไม่ได้ จบบริบูรณ์
หากชอบนิยายสนุกสนุกฟังเพลินๆได้ทุกวัน กดไลค์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แอดมินทำคลิปต่อไปจ้า
ยอมทำทุกวัน เพื่อให้เธอเห็นใจ